หาพื้นที่ของรูปที่กำหนด มีรูปมาให้บอกความยาวด้าน ยาว 1 เซนติเมตร 1 เซนติเมตร ถามว่าส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่เท่าไหร่ ทำการนับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 นับได้ 35 นะคะ ก็จะได้พื้นที่ 35 ตารางเซนติเมตร ความยาวของด้านหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ ก็จะได้ 35 ตารางเซนติเมตร หรือเราจะทำการเขียนหน่วยตารางเซนติเมตรให้อยู่ในรูปของตัวย่อก็จะได้ 35 ตรจุด ซมจุด ตร ย่อมาจากคำว่า ตาราง ซม ย่อมาจากคำว่า เซนติเมตร ได้ว่า 35 ตรจุด ซมจุด